ช่างเป็นวิชาดาบที่เรียบรื่นและยอดเยี่ยม ถ้าทางนี้ไม่ชักดาบกลับบ้าง คงจะเป็นการเสียมารยาท ปราณจันทรากระบวนท่าที่หนึ่ง แรมจันทร์คืนเทพสถิต ไม่เลวนี่ เคลื่อนไหวคล่องแคล่วสมกับเป็นเสาหลัก น่าสนุกดีนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเล่นด้วยไปจนกว่าจะเบื่อนะครับ มนต์อสูรโลหิต เจ้าหญิงแห่งความหนาวเหน็บ ในบรรดาเสาหลักที่ข้าเคยฆ่ามาทั้งหมด ไม่เคยมีเพลิงมาก่อน และก็ไม่เคยมีใครตอบรับคำเชิญของข้าเลยด้วย กระบวนท่าสังหาร ว่างเปล่า น่ากลัว น่ากลัว แต่ถึงจะน่ากลัว ข้าก็จะเป็นคนกำจัดเสาหลักให้เอง อะไร ไม่พอใจที่ข้าทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกคนชั่วช้า ไม่สบอารมณ์เลย ข้าไม่เคยจดจ่อกับงานขนาดนี้มาก่อนเลย เจ้าเป็นคนที่สามเลยนะเนี่ย ที่ได้เห็นร่างจริงของข้า ช่างน่าริษยา ช่างน่าอิจฉา เป็นผู้ชายที่เพรียบพร้อม ช่วยมนุษย์ เท่ไปเลย ผู้ที่ประเมินข้าอย่างถูกต้อง และยอมรับในตัวข้า นั่นแหละคือดี แต่ผู้ที่ประเมินข้าต่ำและไม่ยอมรับในตัวข้า นั่นแหละคือชั่ว ปราณอัสนีกระบวนท่าที่ห้า ฟ้าผ่าความร้อน